นับตั้งแต่ลมประหลาดเริ่มพัดขึ้นบนเทือกเขาวายุเหลืองอีกครั้ง ชีวิตของเหล่าปีศาจน้อยนับวันก็ลำบากขึ้นเรื่อยๆ พยัคฆ์แนวหน้าและราชาแคว้นทรายต่างก็แย่งชิงอำนาจซึ่งกัน เคราะห์หนักจึงตกแก่เหล่าพังพรเหลือง สายเลือดของพวกเขาเกี่ยวพันกับทั้งสองฝ่ายอยู่เล็กน้อย จึงย่อมต้องเอาใจทั้งสองฝ่ายเป็นธรรมดา วันหนึ่ง แม่ทัพพังพรนั่งอยู่ริมลานทรายและนึกถึงความอัปยศอดสูที่ได้รับในช่วงหลายปีนี้ พลันเกิดความคิดอยากปลิดชีพตนเองขึ้นมา เขาหาต้นไม้แห้งต้นหนึ่งและแขวนผ้าคาดเอวเข้ากับกิ่งไม้ ก่อนจะเหยียบไปบนก้อนหินที่ทับซ้อนกัน เมื่อคล้องผ้าเข้ากับคอแล้ว ก็ถีบเท้าปล่อยตัวลง แต่แล้วก็เกิดนึกเสียใจขึ้นมา ความเจ็บปวดและความวิงเวียนทำให้เขาดิ้นรนสเปะสปะ ทว่าไม่ว่าเขาจะพยายามเพียงใด ก็มิอาจสลัดให้หลุดพ้นได้เลย ในเวลานี้เอง